ยอมนั่นแล้ว
น้ำใจนี่
ครับสวัสดีครับ ได้เวลาสวบหมูกระทะอีกแล้ว
จ้า
แกไปส่งวะเนี่ย
พี่เด้อพี่
เอาแกถือไปส่งค่ะ
มีแต่แนวแสบๆ
เฮีย
เนี่ย หมูสามสันกุ้งปลาหมึกสดสดๆแสบ
แม่งรับตาเหี้ยรับตาอยู่
โอเคครับ
ๆห่อนบ่
จัดการกันเลย
โอ้ยหมูเต้นนี้เลย
มันหอน
ออน เดี๋ยวก่อนลูก
ลวกร้าน
เอาร้านเป็นไง
ลุงแอร์เอาสมให้ร้านหน่อยติ
เนอะ
สิมาให้ร้านกินสอนจังไหนกินหมูกระทะ
เอฟซี โอ้
โอ้ยแข็งดื้อ
แกกับกูเรื่องเนาะขอโทษ
เออ
ครับแซ่บเลย
แซ่บเอากิน
เปิดไล่ได้สองนี้เปิดไล่
เปิดกันแล้วว่าอย่าได้ลืม
เปิดไล่ช่วงเนี้ย
อืมเรื่องดังยังมากันนะ
โอ้ยกูจะว่าเนาะ
กินเนี่ยอย่างไหนเอากินสวัสดีค่ะ กินหมูกระทะนะคะ
เอาเขาเขากล้องไอ้มด
เดี๋ยวอยากให้กินนะ
ขอบคุณ
อุ้ยกุ้งตัวบ้าไงไง
อืมกินกิน
ป้าเจ้าแล้วพี่โอ้
นี่เด้ท่าน
รอทีมงานอยู่
กิน
พี่โจ
อ่ะ มีแล้ว มีแล้ว
รอทีมงานอยู่
ท่านนี่ก็มี
กินกันโลด
อ่ะ
พ่อลูกขึ้นไหมลูก
มันกินอยู่ อย่าเร่งมัน
อันนี้คือ อันนี้คือนางเอก
เออนางเอกของเรือ
สวัสดีค่ะ
นางเอกของเรือ
เบิ่งเนี่ยผิวพรรณหน้าตา
เรื่องนี้คือ เรื่องนี้คือนางเอกกล้ากำหน้าดำนะ
คืองามจ้ะ
คนป้าหน้าดำ
ลูกสาวก็สวย ลูกสาวพ่อโจสวยมาก
อืม
อย่างกับนางสาวไทยเลย
สวยวันนี้สวยนะ
พ่อแม่นางสาวเมียนมา
อืม
เรียนมา เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเข้าประกวด นางสาวจักรแล้ขาว ได้แก่จังหวัดนครพนมจักรแล้ขาวเอาเหรอ
สกลนคร
ไม่ใช่นคร
ตรงยังกับตรงมาแต่บ้านตรงเขาประกวดกับพ่อใจแล้ว
สกลนคร
อืม
เป็นทับถนุนโดยปะน้อย
โอ้ยแล้วเอาไปแล้วแหัละสักหน่อยนะ
คร บ แซ่บโพดโพดพี่น้อง
นั่งดีลูก
แต่ละมือผมมีอย่างไม่แต่สวบกับสวบ
กินเนื้อบอไฟกินเนื้อ
คลิปก็
กินบอกินบอเนื้อนอละสิง
กินครับ
อ่ะ กินกะทิยา
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ลืมไปนึกว่าเย็บปูเย็บปูแล้วบอกกินเนื้อ
มันจะกระโดดตัวเนี้ย
นั่นเด้อย่างให้กินเลย
เอาเส้นให้ลูกมา
มันจะกระโดดแมวมัน
เส้นไม่มีไม่ได้
วุ้นเส้น
มันจ้องอยู่
เอามา
เอามาม่าไหมลูก
น่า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 
โอ้ยไม่ต้องใส่มาม่า
หนีเลย
ไม่ใช่เผื่อหมอมันอยากกิน
ยามันได้กินของ
วุ้นเส้นนะ
อ่า
ฉันอยู่
ถึงจะไปไป
กินวุ้นเส้น
ไปไปไป
กินนอละสิงกิน
จะกระโดดเนี่ย
ย่างแล้วเนี่ย
แม่
ระวังผมนะคะ
มาแม่ลุงแอมะเปิดที่ล่ะ
รอพี่โจอยู่
โอ้บทาคือกินได้ดอกว่า
กินไม่เป็นยัง โอ้ยไม่กินไรเถอะเดี๋ยวอ้วนเป็นหมูแล้ว
ตั้งนี้ค่ะ
อืมมันอ้วนนะอีพอ
แล้ว
โมแมนหาเราหาเบียร์
อืม
บ่ได้มาไปกินเบียร์
ป๊าด เอาไหมเอาไหม
เอาไว้
เออป๊าดเบิ่งเนี่ย ใส่บ่หน้านางเอกอะแห้งซูมใกล้แห้งใส่แห้งเนียนแบบผิวพรรณแหมเออ
บ่ให้เบาไว้ติ
ดูลูกหน้าตาก็สดใส เนี่ย ลูกสาวหน้าตาสดใส
บ่อยากอะบ่อยากทาย
ทายทายมันหายทายอยู่มันใช้ชุดงาม
เบิ่งเนี่ยงามงาม
อืมหน้าตาสดใส เดี๋ยวจะส่งเข้าประกวด เอากิน กินท่านบอ
อย่างท่านบอนจ้ะ
อะ เออครับเบิ่งเนี่ย
เนี่ยข้าวเหนียวแล้วคนใดจ้าไม่ต้อง
มันพี่ก็บ่เห็นกิน
ย่างให้เขาก่อนคอยกินที่ร้านคอยเพิ่งกินอันนั้นตำกล้วยแซ่บ
ยายเดินไปปิดฝั่งด้วยยาย
ย่างแล้วย่างแล้วมากินโลดคอยเป็นคนย่างนะมากินนี่หน่อยมากมันมัน
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
อืมโอ้เส้นลูกหน่อยเส้นให้ลูกหน่อย
แซ่บโคตรโพยเลย
ป้าเส้นให้หลานหน่อย
ไปเอาสวยมันมานะ
เอาปลาหมึกไหมหนูนี่ไงของมันเอาปลาหมึกย่างไหมคะ
นี่ไงของหนู
มามาอย่าเผากินเด้อมันหอนจับสอนก่อน จับสอนสอมออกก่อน มาเยน้อยย่างแล้ว
ย่างแล้วบอ
ย่างแล้ว
เป็นตาย่านบ่
บอ
เอาอย่าเผาเด้อนี่เด้อมันหอน
วันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็หมดชามไปหมดอ่ะ
คุณพี่สวัสดีหน่อย
ดูสิคะ
สวัสดีค่ะ
เอาเผาเผาเยน้อยทางนี้ เนี่ยย่างแล้ว
มันเห็นงานสบายวันหลวงนั่นไง
อ่าฟันแหม
พระเจ้าเฮ็ด ตรงมาที่จุดแถวเนี่ยค่ะสบายในหลวงสวย อืมนี่เขาทำเป็นรูปลมโฉบให้
อืม
วันแกจะได้ทำได้แค่นี้นะก็คือไปในทีสวยการถวายในหลวง เดี๋ยว
นี่
อืม อันนี้ก่อน
จังจังเลย
ให้ลูกพี่ดูแล้วพี่จะตอบ สวย
เออสวยน้ำจิ้มอะไรนะ
เออแล้ว
ซีฟู้ดยายซีฟู้ดจะได้ตัดกันมันเลี่ยนว่ามันมัน
หมูสามสั้น
แซ่บได้หนังสไลด์
อืมแซ่บโพดโพอีหลี
แซ่บกว่าเบคอนอีกอืมลูกยังกินเลย โอ้กินลูกอืม
กระสอนมันโตขนาดนี้บางอยางหมูโต มันจิตกินดูมึงนะ กินยังกับผู้ใหญ่
คลิปมื้อนี้อาจสิสั้นหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าถือขากล้องเอง
อืม
แล้วโอ้
บริท้อนมันบ่
ลูกค้ากล่องเองมาจ้าง
อันนี้น้ำจิ้มแบบแซ่บ
อืมตามค่ะ
ฟ้ามีแต่คนยืน
อืม
แม่ก็ยืนยายน้อยก็ยืนป้าวอนก็ยืน
ชั่วโมงนี้ไม่ยืนไม่ได้ชั่วโมงแล้ว อืม
อ้าวป้าป้าทำให้เขากิน ป้ายังไม่ได้กินทำให้เขากินก่อน
ป้านั่งลงไม่ได้
อืม
ไม่ได้ลมมันเย็น
อารมณ์สามคน
พี่น้อยก็ยืนแม่ก็ยืน
จ้ะ อืมนั่งไม่ถนัด
มานั่งสิ
เขายืนเขาจะได้ห่อนลงได้ไง คนที่นั่งห่อนลงไม่ได้ไง
มันบ่สูงหมอลุงสิง
แม่น
จับมาใกล้ๆสิลุงจะได้เห็นจับมาตรงนี้ไหม
นี่เหรอ
อืม
เขาบ่เห็นหน้าพวกเราติล่ะ
เป็นแต่ทั้งลุงเหรอ
นี่พอปิ้งมันให้อยู่เนี่ยแน่นอนแล้วมา
อ๋อ
มันบ่เห็นหน้าพวกเราแหม
มาก ปิ้งปิ้งปิ้งนี่ปลาด้านสวัสดีค่ะ
นั่งบ่ได้
กินไหมล่ะ
มีแต่ผู้ยืน นั่งนั่งได้แต่ผู้นี้
นี่เดนวดเนี่ยเอาเท้ามันหอดเด้อ
นั่งกินน้ำหลุดตก
สุกแล้วบ่คนพี่นี่
สุกแล้ว กินโลดหมออันนี้มันจะสเอาไหม
แม่เอาเขี่ยมาทางนี้หมดอ่ะ
อิหยัง
ให้เอาผักให้ป้าเอาลงผัก
ถ้าบางคนเป็นมะเร็งไม่
อ๋อมันเอามาน้อยเดียวยายหน่อย
มามา
อะไรจะแอมาแม่
เดี๋ยวใส่ไหมยายหน่อยห้ามึงเต็ม
มา กินแล้วมันคิดถึงลูกสาว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
มันชอบกินอาคิดค่าเสียหายมา
เอาสิบบาทเอาหน้าบอยน้องมามามากินน้ำกันสิแซ่บๆ
กินเถอะ
จะได้
มาแล้ว
เอาคิดค่าเสียหาย
เก้าร้อยจ้ะ เขามาเอา
ผู้ใดอะไรนี่หรอ
ซีนข้างหน้าอ่า
เอาน้ำมาจ้าเอาน้ำมา
เพื่อนหมู
หมูเพื่อ
เขามาเออหมูเพื่อน แฟนหมูเพื่อน
อ๋อแฟนเพื่อน
แฟนเพื่อน โอ๊ยบอกว่าถือ
แฟนเพื่อนก็คือเพื่อนเท่านั่นล่ะ
เอาแฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเรา
คนบ้านเดียวกันก็แหละ
อ๋อ
เป็นเราก็เหมือนแฟนเพื่อนอ๋ออย่างนี้เหรอ
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่เหมือน
แฟนเพื่อนก็เหมือนกั่นนั่นแหละ
ไม่ใช สำหรับป้าหน่องไม่ใช่สำหรับป้าดำจะใช่แฟนเพื่อนเหมือนแฟนเรา
โอ้เหรอเออจ้าเอาตามนั้นล่ะที่สบายใจ
ใช่ ป้าหน่องไม่ใช่
เอาหลังยอดไว้จะจ้ากินเมนูไหมมาคุณหอดน้ำปูเข้านั่น
เรามากินเนาะ
แห้งๆว่าเรามักอย่างให้คือบอกว่าอันแหละแต่มายุ่นแล้วก็ต้องใส่ว่าเราบ่ย่าง
ขยะเยอะกว่า
ฮะ
ขยะเยอะ
ก็หายดอก
คุณไม่ได้ขึ้นไป
ต้องขึ้นไปดอกวันเว้นวันก็น้อยอย่าไปขึ้นทุกวันถ้าคนใหม่อยู่ที่ไม่ค่อยขยะเป็นหวัด
ไม่เยอะหรอปะ
กินด้วยกันมีอะไรก็แบ่งปันกัน
เออ ไม่ไหว
ต้องอยากแบ่งปันเราคบเพื่อนเราต้องแบ่ง
เขาไม่ได้จ้างขนาดนั้นขึ้นไปทุกวันทำไม
โอ้หนูไม่ชอบเลย
ลองไม่บอกหาคนอยู่
วันเป็นวันไม่แบบขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง
เอากินอ่ะ
พ่อบ่ได้อ้วนเลยนั่นแหละ
เนี่ยพ่อบุกวบระยะสุดท้ายลูก
อ้วนเป็นสุดท้าย
ไปหมอนกินยังคะลูก
กินแล้ว
โอ้อร่อยไหมลูก
อร่อย
อืม
แต่ว่าอันนี้หนูไม่ชอบหมูสามชั้น
อืม
พ่อชอบหมูสามชั้นหนึ่งสองสาม
อืม
เฮียตามพ่อโจเลยสาม
อี
ตักมาอีกอ้วนสิ
พ่อไม่ได้อ้วนนะ พ่อมีลมอยู่ในท้อง
ผมบอกเบียร์แค่นี้ไหมฮะ
เนี่ย
ยัง
พ่อโจหนูแค่จับรองเท้ามันไม่กัดหนูเลยนะแมวเนี่ย
ยังไง
แมวแมวเมียเขาไม่กัดหนูมันกัดพ่อมันจะปวดพ่อโจพี่
เหรอคะ เหรอ
เลย
มีกระดัง
พ่อโจเพราะว่าพ่อโจมีแต่ลม
จริงๆชอบมันหลุดดาก
พ่อ
อ๋อ
พ่อ
กลัว
มันเข้าห้องน้ำแล้วมันหลุดดากเลย
อืม
แม่ขาทำไมไม่เป่าล่ะคะ
อืม อืมมาเดินหรอก
ยังเมยมันไม่ปวดยังเมยไม่ปวดเลยได้จ้า
แต่ว่ากินที่หมด
ยังเมยจะปวดเลยจะดำ
ไปเอา
พูดเยอะไปนี่กระดาษกระดาษ
จะกินยา
แรงคุณแพ้อะแพ้อากาศแพ้หัวใจ
กินยา
มาป้า
มาเร็วๆป้าเร็ว เพิ่มไขมัน
มาสิกินเยอะๆจะได้อร่อยป้า
ป้าไปตัดผมมาเหรอ
มาเร็ว
เมื่อวานเพิ่งฉีดมันเดอเดอ
อะไรก็กิน
ใช่แน่เลย ป้าไปตัดผมมาใช่ไหม
สวัสดีสวยจ้า
เอาดีป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินได้สุกแล้วลุงสิงห์
มาป้า
มันเป็นเตาอันนี้
นั่งนั่งป้านั่งนั่ง
ของของป้าเป็นแบบยาวๆ เป็นเทปัน
อืม
เอายาว
เป็นเทปันแล้วมีหม้อหม้อหนึ่ง
หนูหนูไม่ชอบยาวป้า หนูชอบแบบกลม
แล้วมีหม้อหม้อหนึ่ง เออ
เออแบบเนี้ยมันมันใส่น้ำได้หลาย
ๆ อืม
อืม
แต่อันเนี้ยมันมัน
ของป้าแบบนี้ไหม
มันไอ้นั่นไง มันชอบร่วงบางทีมันร่วง
อ๋อแบบยาว
เออยาว
นี่ไง นี่มันมันมันก็ลงนี้
ๆยาวๆเป็นยาวๆ
น้ำมันที่เราย่างมันลงนี้
ฮะ อะไร
มันไม่ได้
หม้อน่ะ
สี่พัน
ลงในอันนี้
ใครเอามาให้เบียร์ เป็นคนเดียวลูกน้อง
เอาหลอดมาลุงเอาให้
ยายซื้อเป็นโ
แล้วก็แตก
ของพี่หยวก
มันไม่แพงเท่าไหร่
ไม่ได้แพง
พังไปแล้ว
เอาว่าลุงเอาให้
เมื่อวานนี้
ฮะ
ของลุงนัทเหรอ
โอเคครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ
ไม่ใช่ของอาคาร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยครับเด้อลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ